เราไปชมเกมการแข่งขันต่อไปครับนี่เป็นการแข่งขันในเซตที่สองแล้ว แต้มแรกครับนุสราเสิร์ฟได้ดีมากญี่ปุ่นยังเอากลับมาได้ครับไม่ได้แล้วอ่า ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่รับแล้ว ไม่ดีครับเปิดไม่ดี ผิดพลาดไป เอาละครับเป็นแต้มแรกของทีมไทย หนึ่งศูนย์ ครับ นุศรา ต้อมคำ เสิร์ฟเซฟครับเสิร์ฟสบายๆไม่ต้องเน้นมากนักยังรองไว้ได้ ปรมาฟรีบอลข้ามมา เป็นโอกาสในการบุกของญี่ปุ่นไปหัวเสาเคาะเบาๆข้ามมาอีกที นี่ครับ ทางฝั่งของไทยขึ้นมาโดย onuma sittirak เรียบร้อยเหมือนกันนะ ของไทยเป็นเสื้อสีขาวเป็นปิยนุช แป้นน้อยนะครับเป็นลิเบโร่ของทีมไทยนะเสื้อสีขาวครับหมายเลขสอง ลิเบโร่นะครับ แต้มไป สองศูนย์ ครับนุสราเสิร์ฟต่อ อ่าครับนี่ครับ ทิปเบาๆจะลดมาทิปเรียบร้อยเลย onuma sittirak ญี่ปุ่นทีมนี้จากสถิติที่ขึ้นมาในช่วงของปลายการพักเซตเนี่ยจะเห็นนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยมี error อยู่